ซีรีส์อุลตร้าแมนนับเป็นหนึ่งในทีวีซีรีส์ที่ถูกบันทึกว่าเป็นซีรีส์ที่มีทั้งภาคต่อและ spin-off ต่อเนื่องกันมาอย่างยาวนาน และยังเคยได้รับการเสนอชื่อให้ลงใน Guinness Book มาแล้ว แต่ก่อนหน้านั้นซีรีส์อุลตร้าแมนก็ต้องผ่านช่วงเวลาที่บริษัทเข้าใกล้คำว่าล้มละลายอยู่หลายครั้ง จนกระทั่งมีการปรากฏตัวของตัวละครอุลตร้าแมนที่มีชื่อว่าซีโร่ซึ่งก็ได้กลายเป็นหนึ่งในหลายเหตุผลที่ช่วยกอบกู้ให้ซีรีส์อุลตร้าแมนยังคงถูกสร้างมาจนถึงปัจจุบัน ในช่วงที่ซึบุระยะต้องการใช้ประโยชน์จากทรัพยากรที่มีอยู่ แนวความคิดในการนำชุดของสัตว์ประหลาดในซีรีส์ก่อนหน้ามาใช้ รวมกับการถ่ายทำที่ใช้สตูดิโอเป็นหลัก ซึ่งจะคล้ายกับซีรีส์อุลตร้าไฟและแอนโดเมลอสในยุคโชวะ ได้ทำให้เกิดเป็นซีรีส์ทุนต่ำที่มีชื่อว่า Ultra Galaxy Monster Battle โดยตั้งใจให้มีความเกี่ยวข้องกับเกมการ์ดสัตว์ประหลาดของบริษัทบันไดที่จะเน้นไปที่การต่อสู้ระหว่างสัตว์ประหลาดด้วยกัน โดยช่วงเวลาของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในซีรีส์จะเป็นช่วงอนาคตที่ไกลออกไปนับจากซีรีส์ของอุลตร้าแมนเมบิอุสและถือเป็นยุคที่มนุษย์ออกเดินทางเพื่อทำภารกิจในอวกาศ หนึ่งในทีมขนส่งที่มีชื่อว่าแซปสเปซี่ได้นำยาน Space Pentagon ลงจอดฉุกเฉินที่ดาวบอริสทำให้พวกเขาได้พบกับสัตว์ประหลาดที่ควรจะสาบสูญไปนานแล้ว รวมไปถึงชายปริศนาที่ชื่อว่าเร ผู้มีความสามารถในการควบคุมสัตว์ประหลาดอย่างโกโมรา แกนหลักของเรื่องหลังจากนั้นจะเป็นลักษณะของ Battle Royale ที่หาสัตว์ประหลาดผู้อยู่รอดจนถึงตัวสุดท้าย ไปพร้อมกับการค้นหาความเป็นมาที่แท้จริงของเรที่เป็นตัวละครหลัก โดยมีส่วนที่เกี่ยวข้องกับอุลตร้าแมนอยู่ไม่มากนัก ซึ่งซีรีส์นี้จะเป็นครั้งสุดท้ายที่ใช้การถ่ายทำในโตโฮสตูดิโอ สำหรับภาคต่อในปี สองพันแปด ที่มีชื่อว่า Never Ending Odyssey จะมีการขยายสเกลเนื้อเรื่องให้ใหญ่ขึ้น จากการต่อสู้ระหว่างผู้ที่เรียกตัวเองว่าเรโอนิก ซึ่งจะหมายถึงผู้ที่มีพันธุกรรมของเอเลี่ยนเรบัตทั่วจักรวาล โดยได้รวมไปถึงเรที่ได้เข้าร่วมกับทีมแซปสเปซี่ในภาคที่แล้ว ในภาคนี้ได้เชื่อมโยงความเกี่ยวพันระหว่างสัตว์ประหลาดต่างๆของเรโอนิก รวมไปถึงข้อมูลของการมีอยู่ของเอเลี่ยนเรบัตและอุลตร้าแมน ในเวลาเดียวกันก็ยังมี side story ของอุลตร้าแมนเมบิอุสในภาคที่มีชื่อว่า Ghost Reverse ที่เป็นการเกริ่นถึงอุปกรณ์ควบคุมสัตว์ประหลาดอย่าง Giga Battle Nizer กับเป็นการลองเชิงทำฉากสุสานสัตว์ประหลาดทั้งหมดด้วย ซี จี ก่อนจะมีการรวมสิ่งที่เกริ่นไปตั้งแต่ Ultra Galaxy และตอนพิเศษของอุลตร้าแมนเมบิอุสมารวมพล็อตให้กลายเป็น The Movie ในปี สองพันเก้า หรือที่มีชื่อว่า Ultra Galaxy Mega Monster Battle ซึ่งจะนับเป็น The Movie เรื่องแรกของซึบุระยะที่อยู่ภายใต้บริษัทบันไดและ ที วาย โอ ผู้บริหารซึบุระยะยุคใหม่อย่างคุณโอกาเบะจุนยะได้เชิญเพื่อนที่เชี่ยวชาญในการกำกับซีรีส์แนวโทคุซัตสึอย่างคุณซากาโมโตะโคอิชิให้มาดูแล movie เรื่องใหม่ และตั้งใจวางคอนเซปต์ของเรื่องให้เข้าถึงคนทุกเพศทุกวัย ตัว production เริ่มถูกเปลี่ยนไม่ให้เหมือนกับที่ผ่านมา เริ่มจากฉากแอคชั่นที่แขวนสลิงกับชุดที่มีความคล่องตัว บวกกับฉากที่เซตด้วย visual effect ทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ว่าจะเป็นดาวอุลตร้าที่ได้อ้างอิงจาก artwork ตั้งต้นของคุณอุชิยามะมาโมรุกับพื้นที่สุสานสัตว์ประหลาดที่ได้ลองทำมาก่อนหน้านี้จนต่อมาได้กลายเป็นสัญลักษณ์ของคุณซากาโมโตะและซีรีส์อุลตร้ายาวนานต่อเนื่องมาจนถึงซีรีส์ Ultra Galaxy Fight ในตอนนั้นการครบรอบ สี่สิบ ปีของอุลตร้าเซเว่นเพิ่งจะผ่านไปได้ไม่นาน จึงถือเป็นโอกาสในการเพิ่มตัวละครสำคัญนอกเหนือจากเรย์กับทีมแซปจากซีรีส์ก่อน ซึ่งนั่นก็คือตัวละครที่เป็นลูกชายของอุลตร้าเซเว่นที่ตั้งใจให้เป็นอุลตร้าแมนอายุน้อยที่แข็งแกร่งกว่าคนอื่น ในตอนนั้นการออกแบบตัวละครอุลตร้าแมนจะถูกเปลี่ยนจากคุณมารุยามะฮิโรชิที่ทำหน้าที่ออกแบบมาตั้งแต่อุลตร้าแมนทิกาให้มาเป็นคุณโกโตะมาซายุกิรับหน้าที่แทน มีการใช้ชื่อลูกของอุลตร้าเซเว่นเบื้องต้นว่าอุลตร้าเซเว่นเอ็กซ์แต่ด้วยความที่ชื่อไปคล้ายกับอุลตร้าเซเว่นเอ็กซ์ผู้เขียนบทอย่างคุณยูจิโคบายาชิจึงเปลี่ยนมาใช้ชื่อว่าอุลตร้าแมนซีโร่เพื่อแสดงถึงการเริ่มต้นทุกอย่างขึ้นมาใหม่ ดีไซน์ของซีโร่ในตอนแรกจะอิงจากอุลตร้าเซเว่นในยุคใหม่ สิ่งที่คล้ายกับเซเว่นจะเป็นลวดลายและร่างกายสีแดง รวมไปถึง protector บนหน้าอกและ beam lamp ตรงหน้าผาก แต่สิ่งที่แตกต่างจากเซเว่นอย่างเห็นได้ชัด จะเป็นดวงตาที่มีลักษณะเรียวแหลมกับ slugger บนหัวที่เพิ่มขึ้นมาเป็น สอง ชิ้น การดีไซน์ร่างกายให้มีสีแดงเพียงอย่างเดียวจะดูเป็นยุคโชวะมากไป จึงมีการเพิ่ม Color Timer กับลวดลายสีน้ำเงินที่คล้ายกับอุลตร้าแมนยุคเฮเซเข้ามา และยังเป็นการขยายความให้คนเข้าใจว่าแม่ของอุลตร้าแมนซีโร่จะเป็นชาวอุลตร้าที่มาจากหน่วยวิทยาศาสตร์ที่มีร่างกายเป็นสีน้ำเงิน โดยที่ปัจจุบันยังไม่มีการเปิดเผยข้อมูลในส่วนนี้เพิ่มเติม เทคนิคการต่อสู้ของซีโร่จะถูกกำหนดด้วยบทบาทภายในเรื่อง เป็นการผสมระหว่างการใช้ slugger เหมือนกับอุลตร้าเซเว่นผู้เป็นพ่อ กับศิลปะการต่อสู้ที่ฝึกมาจากอุลตร้าแมนเลโอผู้เป็นอาจารย์ ลักษณะนิสัยของซีโร่ถูกกำหนดให้มีความเลือดร้อนกับความกระฉับกระเฉงไม่หยุดนิ่ง รวมไปถึงการมีความเชื่อมั่นในตัวเองที่อาจจะมากเกินไป ซึ่งโดยลักษณะนิสัยพื้นฐานของซีโร่จะมีบางส่วนอ้างอิงมาจากตัวละครที่มีชื่อว่ายาปุกิโจ ตัวเอกจากมังงะชื่อดังในยุค เจ็ดสิบ อย่างอาชิตะโนโจ หรือที่เราคุ้นเคยกันในชื่อของโจสิงห์สังเวียน
悲しい思い出を。
เสียงของซีโร่ได้ตกเป็นของนักพากย์ชื่อดังอย่างมิยาโนะมาโมรุ จนได้กลายเป็นหนึ่งในเอกลักษณ์ที่ชัดเจนของซีโร่นับแต่นั้นเป็นต้นมา โดยคุณมิยาโนะมาโมรุที่ได้พากย์เสียงตัวละครดังมาแล้วมากมาย ได้บอกว่าเขามีความยินดีในการพากย์ตัวละครอุลตร้าแมน ซึ่งเป็นฮีโร่ที่เขาชื่นชอบมาตั้งแต่สมัยยังเป็นเด็ก นอกเหนือจากการพากย์เสียงอุลตร้าแมนซีโร่ มิยาโนะมาโมรุยังได้ร่วมแสดงใน stage show ของอุลตร้าแมนพรีเมียร์ โดยรับบทเป็นอุลตร้าแมนซีโร่ที่อยู่ในร่างของมนุษย์ และจะใช้ชื่อว่าโมโรโบชิชิน สอดคล้องกับอุลตร้าเซเว่นผู้เป็นพ่อที่เคยใช้ฐานะของชายที่มีชื่อว่าโมโรโบชิแดน ตัวเรื่องของ Ultra Galaxy Mega Monster จะมีพล็อตที่เป็นจุดเชื่อมโยงระหว่างอุลตร้าแมนซีโร่กับตัวร้ายที่ปรากฏตัวครั้งแรกอย่างอุลตร้าแมนเบเลียลนั่นคือการไปยุ่งเกี่ยวกับสิ่งต้องห้ามอย่าง Spark Energy Core หรือสิ่งที่เปรียบเสมือนกับแหล่งพลังงานหลักของดาวอุลตรา และทำให้ทั้งคู่ถูกเนรเทศไปจากดวงดาวเช่นเดียวกัน เพียงแต่อุลตร้าแมนเบเลียลที่เป็นตัวอันตรายและถูกขังเอาไว้ ก็คือผู้ที่เป็นหนึ่งในเรโอนิกที่เกิดจากการรวมตัวระหว่างอุลตร้าแมนเบเลียลกับเอเลี่ยนเรบัตก่อนที่ต่อมาจะได้รับอาวุธอย่างกิก้าแบทเทิลไนเซอร์ที่จะใช้ในการควบคุมเหล่าสัตว์ประหลาด ซึ่งเคยมีการเกริ่นเอาไว้ในตอนพิเศษของอุลตร้าแมนเมบิอุส อุลตร้าแมนเบเลียลจะถูกออกแบบให้มีความเป็นดาร์กอุลตร้าที่ชัดเจน โดยนำเอาสีดำและแดงบนร่างกายมาผสมกับองค์ประกอบที่นำมาจากฉลาม ส่วนร่างดั้งเดิมของเบเลียลจะมีสีเงินและแดงเหมือนกับอุลตร้าแมนยุคโชวะ และเบเลียลที่จะกลายเป็นคู่ปรับของซีโร่นับจากนี้จะถูกนับว่าเป็นดาร์กอุลตร้าแมนคนแรก หากไม่นับดาร์กอุลตร้าแมนโซในอุลตร้าแมนมิลเลนเนียมหรือการปลอมตัวจากเอเลี่ยนต่างๆที่ผ่านมา ส่วนซีโร่ที่พิสูจน์ตัวเองว่าเติบโตมากเพียงพอจะสู้กับเบเลียลก็ได้มีการเปิดตัวร่างที่แท้จริงภายใต้เกราะเทคเตอร์เกียร์เพื่อจะให้ดูมีความน่าสนใจมากกว่าเดิม movie เรื่องแรกของซีโร่ที่เกิดจากการร่วมมือกับ Warner Brothers ถือว่าได้ผลตอบรับที่ค่อนข้างดี จากที่คนดูชื่นชอบในบุคลิกที่ดูไม่เหมือนใครของซีโร่และจะไม่ค่อยเห็นในซีรีส์ของอุลตร้าแมนในอดีตที่ผ่านมา แต่ถึงจะได้รับความนิยมซีโร่ก็ยังไม่ได้ถูกตัดสินใจให้ทำเป็นซีรีส์หลัก โดยใช้วิธีทำให้เห็นถึงการพัฒนาของตัวละครผ่านตอนพิเศษหรือ The Movie แทน เพราะเป็นการเพิ่มความนิยมที่ทำได้ง่ายกว่าในตอนนั้น และในบางช่วงยังมีการอาศัยตัวละครทีมแซปจาก Ultra Galaxy Monster Battle มาคอยมีบทบาทร่วมกับซีโร่ในตอนพิเศษ หลังจากจบตอนที่มีชื่อว่า Zero versus Dark Club Zero จะต่อด้วย The Movie ที่เป็นการฉลองการครบรอบ สี่สิบห้า ปีของซีรีส์อุลตร้าแมนในชื่อภาคที่มีชื่อว่า Revenge of Belial ที่ตัวละครนำจากทั้งสองฝั่งยังคงเหมือนเดิม แต่ได้กำหนดให้ซีโร่มีโอกาสเดินทางไปทั่วจักรวาล จนสามารถสร้างทีมที่มีชื่อว่า Ultimate Force Zero ของตัวเองขึ้นมา ซึ่งเป็นการนำไอเดียรวมฮีโร่ตั้งแต่ยุคสมัยโชวะที่ไม่ได้มีแค่อุลตร้าแมนมาปรับให้เข้ากับยุคสมัย และเป็นครั้งแรกที่ซีโร่จะมีร่างสถิตตามธรรมเนียมของอุลตร้าแมน เพียงแต่ชายที่ชื่อว่ารันจะไม่ใช่ร่างสถิตที่อาศัยอยู่บนโลก และภาคนี้ยังเป็นจุดเริ่มต้นของอุปกรณ์แปลงร่างเฉพาะตัวของซีโร่ที่จะคล้ายกับอุลตร้าไอของอุลตร้าเซเว่นและจะมีชื่อเรียกว่าอุลตร้าซีโร่ไอ รวมไปถึงการได้รับอุปกรณ์จากอุลตร้าแมนโนอาจนทำให้ได้ร่างใหม่ที่มีชื่อว่าอัลติเมทซีโร่ หลังจากนั้นก็จะเป็น side story ที่ชื่อว่า Killer Beast Star ในรูปแบบของ Direct Video ที่ทำขึ้นเพื่อเป็นการโปรโมท The Movie Ultraman Saga ในปี สองพันสิบสอง นอกจากตัวละครอุลตร้าแมนซีโร่ที่เดินทางไปยังจักรวาลอื่น ยังเป็นการฉลองการครบรอบ สิบห้า ปีของอุลตร้าแมนไดนากับการฉลองครบรอบ สิบ ปีของอุลตร้าแมนคอสมอส ในภาคนี้ซีโร่จะมีร่างสถิตเป็นครั้งที่ สอง เป็นชายที่ชื่อว่าไทกะจากจักรวาลของซีรีส์ไดนาและมีไคลแม็กซ์ระหว่างการรวมร่างของอุลตร้าแมนทั้ง สาม จนกลายเป็นร่างอุลตร้าแมนซากา แม้ว่าจะมีการเปลี่ยนแผนให้ศัตรูตัวสุดท้ายเป็นไฮเปอร์เซตตอน จากในตอนแรกที่จะใช้ตัวละครดาร์คลูซิเฟอร์ที่ไม่ได้ปรากฏตัวในซีรีส์ของอุลตร้าแมนเน็กซัสแต่อุลตร้าแมนซาก้าก็ยังคงประสบความสำเร็จในแง่ของรายได้ และเป็นอีกหนึ่งจุดเปลี่ยนที่ทำให้บริษัทเริ่มมั่นใจที่จะกลับมาทำซีรีส์อุลตร้าใหม่อีกครั้งในรอบหลายปี ซีโร่เริ่มถูกนำมาใช้ลองเชิงเป็นมินิซีรีส์ทุนต่ำ นั่นก็คืออุลตร้าซีโร่ไฟที่กล่าวถึงเรื่องราวของซีโร่หลังอุลตร้าแมนซากาและยังเป็นการเปิดตัวร่างใหม่ที่ได้รับพลังมาจากอุลตร้าแมนไดนาและคอสมอส ในระหว่างนั้นซีโร่ยังคงทำหน้าที่เป็นผู้บรรยายหลักให้กับรายการอุลตร้าแมนเรสเดนรายการที่จะพูดถึงตัวละครซีรีส์อุลตร้าแมนในอดีต ที่จะเป็นการ run footage เก่าๆ โดยได้ไอเดียมาจากซีรีส์อุลตร้าไฟในช่วงยุค เจ็ดสิบ ตัวมินิซีรีส์ Ultra Zero Fight เหมือนจะเป็นการปิดฉากเรื่องราวระหว่างซีโร่กับคู่ปรับอย่างเบเลียลหลังจากที่ซีโร่ได้รับพลังใหม่ในร่าง Shining ที่สามารถเอาชนะความมืดของเบเลียลที่ควบคุมร่างกายอยู่ภายใน แต่หลังจากนั้นเรื่องราวระหว่างเบเลียลกับซีโร่ยังคงมีการไปแทรกอยู่ในซีรีส์และ The Movie ของอุลตร้าแมนในยุค New Gen เพราะทุกครั้งที่เบเลียลได้ปรากฏตัวไม่ว่าจะเป็นตัวจริงหรือไม่ก็ตามอุลตร้าแมนซีโร่มักจะมีส่วนเข้ามาเกี่ยวข้องอยู่ด้วยเสมอ ส่วนพวกพ้องอย่างทีม Ultimate Force Zero ก็จะเริ่มปรากฏตัวน้อยลงหลังซีรีส์นี้เช่นกัน ต่อจากนั้นก็ได้มีการเริ่มสรุปความเป็นมาของอุลตร้าแมนซีโร่ผ่านซีรีส์ Ultraman Zero The Chronicle ที่จะเป็นการ rerun จุดเริ่มต้นของอุลตร้าแมนซีโร่ไปจนถึงซีรีส์ Ultra Zero Fight ในช่วงการฉลองครบรอบ ห้าสิบ ปีของอุลตร้าเซเว่น ทางซึบุระยะรู้ดีว่าซีโร่นั้นยังคงได้รับความนิยม จึงไม่แปลกที่ซีโร่จะกลายเป็นแขกรับเชิญ ไม่ว่าจะทั้งใน The Movie และซีรีส์ของอุลตร้าแมนยุค New Gen นับตั้งแต่อุลตร้าแมนกิงกะ อุลตร้าแมน X อุลตร้าแมนออฟ และอุลตร้าแมนจีด โดยบทบาทหลักของซีโร่นอกจากจะเป็นการแนะนำอุลตร้าแมนรุ่นใหม่ ยังเป็นผู้ที่ทำหน้าที่มอบอุปกรณ์หรือพลังใหม่ให้กับอุลตร้าแมนยุค New Gen จนกระทั่งซีโร่ได้กลายมาเป็นส่วนหนึ่งของซีรีส์อุลตร้าแมนจีดจากการได้ร่างสถิตเป็นคนที่สามเป็นมนุษย์โลกที่มีชื่อว่าเลโตะพร้อมกันนั้นซีโร่ยังได้ร่างใหม่อย่างบียอนในระหว่างซีรีส์จากอุปกรณ์ที่อุลตร้าแมนฮิคารินำมาให้ และจะนับเป็นหนึ่งในการเปลี่ยนร่างที่ยาวนานที่สุดในซีรีส์อุลตร้า และเมื่อถึงเวลาการครบรอบ สิบ ปีของอุลตร้าแมนซีโร่จะอยู่ในช่วงเดียวกับซีรีส์ของอุลตร้าแมนไทกะในปี สองพันสิบเก้า จึงมีการปรากฏตัวของเบเลียลตัวปลอมสำหรับการเปิดทางให้ซีโร่เข้ามามีบทบาทในเรื่อง หลังจากนั้นซีโร่ก็เริ่มมีความอาวุโสมากเพียงพอสำหรับการเป็นผู้ฝึกสอนให้กับอุลตร้าแมนรุ่นถัดไป เป็นการเรียงลำดับตั้งแต่อุลตร้าเซเว่นสอนอุลตร้าแมนเลโอ อุลตร้าแมนเลโอสอนอุลตร้าแมนซีโร่จนล่าสุดที่อุลตร้าแมนซีโร่มาสอนอุลตร้าแมนเซต แต่ในขณะที่ซีโร่ได้รับความนิยมต่อเนื่องกันเป็นระยะเวลานาน ก็เริ่มจะมีผู้ชมบางส่วนรู้สึกในทิศทางตรงกันข้าม ส่วนหนึ่งมาจากการที่ซีโร่อาจจะปรากฏตัวออกมาบ่อยมากเกินไป หรืออาจจะด้วยบทบาทที่ได้รับการดันมากเป็นพิเศษเมื่อเทียบกับคนอื่น แม้ว่าภายหลังจะมีบทบาทให้ซีโร่ได้รับการช่วยเหลืออยู่บ้าง อย่างเช่นในมินิซีรีส์ Ultra Fight Off หรือจะเป็นความพ่ายแพ้ที่เกิดขึ้นใน Absolute Conspiracy แต่สุดท้ายซีโร่ก็ยังกลับมามีบทบาทที่เด่นกว่าคนอื่นได้ทุกครั้ง อย่างเช่นอุลตร้าแมนซีโร่ใน Destined Crossroad ที่ซีโร่ได้ผ่านการฝึกอีกครั้งจากอุลตร้าแมนยุคโชวะทั้ง สาม คน กระทั่งสามารถเปลี่ยนเป็นร่างใหม่ที่มีชื่อว่าไบเบิร์ส โดยความพิเศษของร่างนี้ก็คือ จะเป็นการย้อนไปสู่จุดกำเนิดของการออกแบบอุลตร้าแมนซีโร่ในตอนแรก หรืออุลตร้าเซเว่น เอ็กซ์ ที่จะใช้สีตั้งต้นเป็นสีแดงทั้งตัว การที่ซีโร่เป็นส่วนหนึ่งทำให้ซีรีส์อุลตร้าผ่านยุคมืดมาได้ ไม่ใช่แค่การที่ซีโร่สามารถดึงฐานแฟนยุคใหม่ได้เท่านั้น แต่ยังเป็นเพราะการส่งเสริมและดันตัวละครได้ถูกจุด จนนำมาซึ่งการเกิดอุลตร้าแมนยุค New Gen ขึ้นมาได้ทำให้มีหลายคนเรียกอุลตร้าแมนซีโร่ว่าเป็นผู้กอบกู้ จนได้กลายมาเป็นไอคอนหรือแม่เหล็กของบริษัทซึบุระยะ อย่างไรก็ตามผลโหวตของอุลตร้าแมนยอดนิยมในช่วงหลายปีที่ผ่านมาซีโร่ก็ยังคงติดหนึ่งใน top five เคียงคู่กับทีก้าเซเว่นและเมบิอุสจนทำให้ซีโร่ยังคงเป็นตัวละครที่มักโดนเลือกใช้สำหรับโปรโมทสื่อโฆษณาต่างๆอยู่ตลอด และนี่ก็เป็นเพียงเรื่องราวส่วนหนึ่งของอุลตร้าแมนซีโร่ถ้าใครอยากจะแชร์ข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถที่จะมาคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลยครับ ดูคลิปจบแล้วก็อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคอนเทนต์ถัดไปด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับ JEEDJARD Channel สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ